ครับสวัสดี FC ที่ติดตามช่องของวิทย์ภูดินนะครับ วันนี้เฮาขี่รถผ่านมาเห็นโดยบังเอิญนะครับ พี่น้อง คุณแม่เพิ่นปลูกแตง ขายเองขายหน้าบ้านเลยนะครับ ขายราคาถูกๆสดๆจากสวนนะครับ อันนี้หมักแตงจริงนะครับ หรือหมักแตงแตงไทย คุณแม่เพิ่นขาย รู้บ่ว่าพี่น้อง คุณแม่เพิ่นขายกิโลละ10 บาทนะครับ ถืกคักนะครับพี่น้อง นะครับ อยากได้สายพันธุ์ใดนะครับ เอามาเห็นโดยบังเอิญ ถามคุณแม่เพิ่นแล้วนะครับ ขายได้มือละ1,000 กว่าบาท บางมือได้ถึง2,000นะครับ ทั้งแจกทั้งแถม เพราะว่าคุณแม่เพิ่นปลูกเองนะครับ นี่นะครับหมักแตงโม หมักแตงโมนี่คุณแม่ขายหน่วยละ20 บาทนะครับนี่ รุ่นนี้นะครับ ถ้าใส่ถุงไว้นี่นะครับ ใส่ถุงนี่ถุงละ20 บาทนะครับ คุณแม่เป็นหนังคือได้หลายแต่ครับนี่
ขายให้กับพี่น้องกินเนาะ
โอ้ขายให้ตู้พี่สู้น้องกินนะครับ ถุงละ20 บาทได้หาหน่วยครับ พี่น้องหมักแตงน้อยๆอ่อนๆสุกแล้วก็สิ หวานๆสมๆแน่นะครับ พี่น้อง ตามที่เราเคยกินเนาะครับเนาะ นี่นะครับหมักแตงโมมีหลายขนาดคุณแม่เราแยกไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะเบิ่งกองนี่นะครับ กองนี่ขายจังไหนของคุณแม่เนี่ย
กะ2 ลูก 50 บาท
สองหน่วย50 บาทนะครับ นี่ครับสองหน่วย50 บาท
มันคัดแล้ว มันแล้วยังหลายอยู่หน่วย
ครับคุณแม่เราคัดไปเรื่อยๆนะครับนี่มาเบิ้งนี่ไส้นี่ รุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้หน่วยละ50 บาทนะครับ พี่น้อง ครับ อันนี้หน่วยละ50 บาทนะครับ
แม่ส้มแดงให้เพิ่นค่ะส้ม
แต่ว่ารุ่นนี้นี่ สามหน่วย100นะครับ คุณแม่เราคัดไว้
โอ้
เจ้าของสวนขายเองนะครับ
แดงสวยสวยและแดงนะคะ
ครับ
โอเคเลยนะคะสวยแดงด้วย
ครับ แดงทุกลูกนะครับ พี่น้องเนี่ยลูก ปลูกเองขายเองหน้าบ้านนะครับทั้งแจกทั้งแถม
ของสวนมาเองนะจ๊ะ
เจ้าของสวนขายเองนะครับ
จ้า
เอาเดือนมีนาแล้วนะครับ อากาศร้อน บักแตงก็เริ่มสุกกันนะครับ
ลงใส่เนาะ
นี่นะครับ อันนี้หมักแตงจริงเนาะ
แตงจริงหรือว่าแตงไทย
แตงจริงหรือแตงไทยนะครับแล้วแต่สิเอิ้นตามภูมิภาคที่เอิ้นบ่คือกันนะครับ ไปเฮ็ดกะทิแตงไทย
ที่แตงไทยอร่อย
ไปแกงบวชว่าแม่นเอาไปบวช
กำลัง
หมักแตงนะครับใส่กะทินี่แหละครับ ผมบอกผิดนะครับ
รถปั่นว่าออกมาจากไฟแดง
นี่นะครับแต่แกงบวชนี่ต้องแม่นบักอื้อนี่นะครับ นี่นะครับคุณแม่เพิ่นขายอยู่หน้าบ้านเลยนะครับ บ้านดินทรายอ่อน ตำบลนี่หยังคุณแม่นี่ ตำบลหัวนาอำเภอ เมืองจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ พี่น้อง ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็แวะซื้อแวะอุดหนุนคุณแม่เพิ่นได้นะครับเทิงแจกเทิงแถมนะครับ เฮากับศิลาคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจวิทย์ภูดินนำนะครับเฮา ก็จะได้มีคลิปดีๆใหม่ๆ สาระบันเทิงศิลปะวัฒนธรรมและท่องเที่ยว ต่อไปนะครับ ครับคลิปนี้กับมีเพียงแค่นี้เนาะครับ ครับสวัสดีครับกินแตงโมเย็นๆ หวานๆดับร้อนกันนะครับ ครับสวัสดีครับ